วันนี้ก็มาหาเห็ดเผาะเหมือนเดิมครับ มากับศรีพัญญา นี่ศรีพัญญากำลังเจอครับ นี่ครับโอ้โห
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีก
นี่ ผมเหยียบเห็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่ครับเห็ดเผาะชัยภูมิครับ เม็ดสวยๆอ่อนๆเหมือนกัน อ่า โอ้โห เวียนหัวหน่อยนะครับ
ของดีเมืองชัยภูมิ
ที่ชัยภูมิก็มีเห็ดเผาะออกเยอะเหมือนกัน นี่เก็บใส่ใส่ถุงไปบางส่วนแล้วนะฮะเก็บใส่กระสอบ ไอ้ใส่เป้ไปบางส่วนแล้วนี่นี่ได้ไหม มันออกมันไม่ได้ออกที่รกสักเท่าไหร่ครับ เชื้อเข้าใจว่าเชื้อมันไหลลงมา เปิดป่าหาครับ นี่ฮะเจออีกแล้วครับเนี่ยนี่เจออีกแล้ว อ่าเจออีกแล้วเคลียร์เจออีกแล้ว เม็ดอ่อนๆเลยเนาะ
เห็ดออก เห็ดออกรอบสอง
เปิดดู อย่างถี่ถ้วน แต่ผมไม่ใช่มืออาชีพ แฟนผมเป็นมืออาชีพครับ <laughs> นี่อ้าวผมเจอครับขนาดผมไม่ใช่มืออาชีพครับ เจอนะนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ นี่ นี่ นี่ครับโอ้โห อ่อนดีจัง วันนี้มาหาป่าแถวหมู่บ้าน หมู่บ้านที่ผมอยู่นี่แหละ เขาบอกว่ามันเริ่มจะออกก็เลยมาดู แต่มันก็เริ่มจะออกจริงๆ นี่ก็ได้เกือบโลละ อ้าวเจออีกแล้ว นี่ครับเจออีกแล้วครับนี่นี่ นี่ เดี๋ยวนี่ขูดเอาตรงนี้นี่ นี่ นี่กำลังโผล่ดินครับอ่า ขูดขึ้นมา นี่เจออีกแล้ว ขูดเข้าไปข้างในนี่ ตอนช่วงแรกเจอเป็นกองนะครับแต่ ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ นี่ก็ เห็นเห็ดแล้วก็อยากถ่ายคลิปสั้นๆให้ดู แต่ตอนที่เจอกองใหญ่ๆนี่ เขากลัวว่าคนจะมาแย่ง
โอ้โหเพาะแต่เห็ด
ฮะ ดู
อืม
ในถุงครับ ดอกอ่อนๆครับ อ่อนๆเลยฮะ แกงก็อร่อยต้มก็อร่อย ผัดก็อร่อย อ่อนๆอย่างเงี้ย เพิ่งจะโผล่กัน แดดเริ่มร้อนแล้ว ต้องหาที่ร่มๆ
ป้าเขาเดินไปเดินมาที่ไม่แตกเพิ่งได้ตั้งนานแต่ไม่เห็นนะ
ออก นี่เขาเรียกว่าหาเห็ดแถวหัวนา เนี่ย เขาเขากำลังไถนาที่เตรียมที่จะหว่านข้าวกัน แดดแรง มาสายไปหน่อยครับแดดมันแรง
แถวนี้ก็ต้องมีนะพ่อ
ฮะ
ไปหาซอกนี้ให้เสร็จก่อน นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
นี่ไงแตกนี่ไง
โอ้โหแตกขึ้นมาเลยครับ โอ้ยกี่เม็ด
สองเมตร
อ่อนๆเลยโอ้โห
อ่อนๆสองเมตรอ่อนๆโอ้โหไปแต่ในเล็กมันกูไว้
โอ้ยเม็ดเล็กน่าเสียดาย
กูไว้
กบไปถ้าฝนไม่ตกก็ตาย กำลังเริ่มออกจริงๆอะครับ แต่ก็ได้เกือบโลแล้ววันนี้ ถือว่าคุ้มกับการมา ไม่ได้มาไกลเลย แดดร้อน แสดงว่าดินแตกๆขึ้นมานี่ เป็นเห็ดเลยเนาะ
แตก เป็นเห็ด
ตอนแรกเราเดินเข้ามาไม่ได้ไม่ได้สังเกตดูสักเท่าไหร่ เออพอเดินลงมา ตอนนี้มาเจอเห็ดได้เห็ดเยอะข้างล่างนี้
ดูดีๆนะ
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญของผมบอกว่าให้ดูดีๆ <laughs> ผมหาไม่เก่งเท่าแฟนหรอก เข้าร่มดีกว่า หาทางในร่ม แดดร้อนละ เดี๋ยวคราวนี้ผมขอจบคลิปสั้น เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำ คลิป จะมีคลิปดีๆให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จะเป็นช่วงเห็ดละโงกออก เดี๋ยวจะทำคลิปอีกช่วงเห็ดละโงกนะครับ การหากินตามบ้านนอก หากินตามวิถี ชาวบ้าน สวัสดีครับ